มีคนเคยถามว่ารู้จักรักไทยได้ไง ตอนนั้นนะกล้าตอบเลยว่าไม่ได้รู้จักเห็นขึ้นมาในเฟซก็เลยเข้าไปดูแล้วก็เห็นว่า มีเปิดรับสมัครงาน ก็เลยทำเข้าไปแล้วก็ส่งประวัติมา แต่ว่ามันมีงานที่น่าสนใจก็คือ งานภาคสนามที่เราจะต้องลงไปแล้วก็เข้าไปมีส่วนร่วมกับชุมชน ซึ่งตอนนั้นน่ะ อยากทำงานแบบนี้แต่ว่าไม่มีโอกาสได้ทำก็เลย ตัดสินใจ ก้าวออกจากความกลัวของตัวเองที่ไม่เคยไปไหนมาเลยเป็นเหมือนกบในกะลา ก็เลยก้าวออกมาแล้วก็มาสมัครที่นี่ก็คือมีโอกาสได้เจอพี่กิตพี่เอ็กซ์วันที่สัมภาษณ์งานแล้วก็มีพี่ HR ก็เป็นความประทับใจในตัวพี่กิตกับพี่เอ็กซ์มาก คือเป็นการสัมภาษณ์ที่แบบท้าทายมาก มันเป็นวินาทีแรกที่ตกใจในการสัมภาษณ์ที่พี่กิตหยิบ ห่อเข็มฉีดยามาให้แล้วหนูก็บอกมันมีมูลนิธิที่ทำงานประเภทนี้ด้วยเหรอเพราะหนูไม่เคยเข้าใจ หนูก็เลยอธิบายไปตาม step การทำงานที่หนูจะเข้าไปมีส่วนร่วมในชุมชน แล้วก็ได้มีโอกาสเข้ามาในรักไทยแล้วก็ทำงาน มันจะเป็นการก้าวข้ามความกลัวของหนูก็คือเป็นภาวะผู้นำที่จะต้องมี ผู้ช่วยที่เขามีความรู้มากกว่าหนูแล้วหนูจะต้องตามเขา หลาย step หลายขั้นมาก หนูก็ไม่รู้จะต้องทำยังไง ก็ปรึกษาพี่เอ็กซ์เขาก็ให้คำปรึกษามา ไปต่อไม่ได้ไม่ได้ เอาเป็นว่าหนูประทับใจรักไทยเพราะว่า มูลนิธิรักไทยช่วยเหลือทุกคน ที่มีความเดือดร้อนไม่ว่าเราจะทำประเด็นเรื่องสุขภาพแล้วแรงงานเข้ามา อาจจะไม่ได้เข้ามาขอความช่วยเหลือเกี่ยวกับประเด็นที่เขาเดือดร้อน อาจจะเป็นเรื่องสิทธิ์หรือเรื่องอะไรเราเจ้าหน้าที่ทุกคนเขาไม่เคยปฏิเสธเลยเขาช่วยไม่ว่า จะเป็นเวลาไหนหรือว่าหลังจากเวลางานเขาจะไปทำงานแล้วไม่มี เอาเป็นว่าหนูพูดไม่เก่งแล้วหนูจะพยายาม ครั้งนี้หนู ขอเป็นบทเรียนแล้วก็เป็นบททดสอบให้หนูก้าวผ่านไปให้เป็นภาวะผู้นำแล้วมันเป็นประสบการณ์ที่ดีมากที่หนูได้มายืนจุดนี้ ตื่นเต้นมากแล้วหนูขอขอบคุณพี่ๆทุกคนค่ะที่ให้โอกาสหนูที่มายืนอยู่จุดนี้ ขอบคุณรักไทยค่ะที่ให้ประสบการณ์ดีๆแล้วก็ให้โอกาสที่หนูก้าวเข้ามาทำงานค่ะขอบคุณค่ะ